องเดียวนะคะ
ขั้น
นี่ค่ะ
หนึ่งของเขาฮะเหรียญเนี่ย
ก็เอามาตกแต่ง
นะฮะ
พร้อมใช้งานได้เลยเราห้อยคอหรือเก็บไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเราค่ะ
ครับอันนี้สวยมากและเป็นเหรียญที่ปกติคนยังไม่ค่อยได้เจอเจอกันเพราะสร้างน้อย
ปีสามเก้านะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมี
ยอดผลิตเนี่ยมันน้อยมากพี่
สร้างน้อย
หนูจะมีร้องไห้อย่างนี้แหละ
ครับ
มีร้องไห้ใครอย่างนี้
ครับ
ค่ะแต่นี่เป็น
และนี่เป็นเหรียญของของกรมธนารักษ์
อะไร ทองเหรียญกรมธนารักษ์นะคะจองจองไว้หลายหลายหลายเหรียญนะคะเป็นหมื่นเหรียญ
เป็นเหรียญของหลวง
ก็เก็บมา
เนี่ย สวยมากครับ
ตกแต่งเลยไม่ต้อง
สร้อยนี้เลือกได้ตามต้องการพี่
บางคนไปจองก็เป็นแต่เหรียญทองแดงไงฮะ อันนี้ใช้งานได้เลยเราพร้อมที่จะห้อยจะแขวนติดตัวเราได้เลย
เนี่ย ภาพนี้พี่ก็เลือกได้ตามต้องการนะฮะมีสองแบบ
ทำให้ได้ วันนี้พิเศษให้เลย
ปกติที่ผ่านมาผมเวลาออกงานเนี่ยผมจะ
หนูเอาสร้อยทองหน่อย
เนี่ยสวยมากพี่
ตามสบายเลยเรียกเลือกตาม
ใส่เลยก็ได้พี่เดี๋ยวจะใส่ให้ครับ
จะได้ห้อยเลยพี่
สวยๆครับ เป็นสิริมงคลเป็นบารมีครับ
เนี่ยถ้ายังไม่มีเก็บไว้เถอะค่ะเพราะในสต็อกหนูก็ไม่มีแล้วเหลือน้อยอ่ะ เลือกเลยค่ะตามสามกษัตริย์แบบนี้ถ้าอยากให้ทองล้วนๆนี้ก็สวย
อืม
ถ้าทองล้วนๆนี้ก็สวย
เท่าไหร่
ให้สองร้อยเลยค่ะวันนี้เพราะพันธมิตรเรานะคะปกติก็ไม่ได้ออกงานไหนค่ะ
สองร้อยครับพิเศษเลยครับวันนี้
รับพิเศษให้เลย เจอแล้วก็เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ที่ระลึกหรือไว้เป็นเนื่องในโอกาสมอบของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้เลยค่ะ
พี่ใส่เลยไหมครับ
ไม่มอบหรอกค่ะไปใส่เองลูก
ใส่เองเลย
อ่าเอา
เอง
ได้เผื่อเผื่อว่า
กรรไกร พี่พี่ภาพไหนพี่เลือกเลยครับ
เผื่อมีสิริ
เลือกได้
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องในโอกาสต่างๆพิเศษพิเศษเนี่ยเราไม่ต้องไปหาของแพงอย่างเงี้ยดี ให้คุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ย ดีตรงที่
อย่างถ้าผมไม่ได้มืออาชีพจริงๆเนี่ยนะถ้าผมเป็นคนรับมาเนี่ยชุดเนี่ยผมต้องจำหน่ายสามร้อยอย่างต่ำ
ของแท้เราไม่ได้ ไป ถ้าเราไปขายต่อก็สามร้อยก็ภาพไหนก็เลือกตาม
ราคาพิเศษ
นี้เราเป็นมืออาชีพแล้วเราก็เรื่องเหรียญกษานี่เราจองมาเยอะมากแล้ว
สบาย เราเอา
ผ่านใส่ อ่ะใส่ที่เขาที และพี่ลองให้ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ลึกพี่จะเห็นเลยฮะชัดๆมากครับ
นี่ค่ะแขวนเลยนะคะ
เนี่ย
สวยพี่เลือกสามกษัตริย์เลยสวยมากเลย
ลองแขวนดู
เราอธิษฐานจิตเอาหลวงปู่จรัญท่านอธิษฐาน
สาธุ มาอยู่กับลูกนะคะ
ท่านร่ำรวยๆค่ะขอในหลวงไปกับเรา
ร่ำร่ำรวยรวยเฮง
ในหลวงไปกับเรา
คือผมไม่ได้บอกข้อพิเศษคือภาพเหรียญรุ่นนี้จะเดี๋ยวใส่ถุงนี้อยู่จะเห็นเม็ดไฟอยู่เม็ดหนึ่งอยู่บนเหนือคิ้วนะฮะ
เผื่อถอดเก็บ
เอ่อขอโทษนะคะหนูชอบสีนี้อ่ะ
คะ
ได้ได้ได้
หนูเปลี่ยนได้ไหม
เขียนได้ครับ
กล่องใช่ไหม
จ้ะ
ได้ได้ครับ
อ๋อเขียนกล่อง
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
หนูชอบสีนี้
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะหนูยังไม่จ่ายตังค์
อย่าอย่าไปวาง นี่ต้องวางให้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองคนเห็นเขาจะชอบมาก
เนี่ยพี่มีโอกาสมาเจองี้ ถ้าเป็นที่อื่นนะ
เอานำบัตร
สามร้อยกว่าบาท นี่ค่ะเผื่อมีมีอะไรเพิ่มเติมสอบถามเลย
พี่พี่เดี๋ยวแฟนพันธุ์พี่ถามว่าเหรียญนี้ได้มายังไงอะไรพี่ช่วยบอกมันนี่หน่อยนะ
ราคาพิเศษเลยค่ะไปหาที่อื่นไม่ได้ราคานี้ ศิริราชก็จำหน่ายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อเป็นพิเศษ
เลือกได้
แต่รุ่นนี้จะไม่มีเห็น
พี่ต้องการเช่นพี่มีงานมงคลงานสำคัญอะไรเงี้ยพี่ต้องการเพิ่มเติมโทรติดต่อได้ฮะ
สั่งได้ฮะอ๋อดีดีดี
ได้ค่ะ จะมีราคาห้าสิบบาทยังมีเลย ตาตาสัญลักษณ์ในหลวงท่านนะคะ